ก็เป็นเรียกว่าเป็น ความรักในย่านทองหล่อ
อืม
นะครับผมก็ในย่านทองหล่อเนี่ยพวกเราก็เป็น ผู้ชาย3คน 3แบบตัวแทนของ
ครับ
เขาเรียกว่าบ้านหรู
ผู้ชายหลายๆคน
ใช่
บ้านหรูแต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นตัวแปรในบ้านนั่นก็คือน้องใบตองหรือว่าโมมนชนกนะครับผมก็ผมเองรับบทเป็นแทนครับผม
ครับผมว่ารับบทเป็นเนมครับเป็นน้องพี่แทน
ครับผมก็รับบทเป็นวินครับเป็นน้องพี่แทนกับน้องพี่เนมครับผม
ครับ
ครับคือสามคนใน character จะต่างกัน
ครับ
แบบพี่คนโตก่อน
อ่าผมอย่างของผมเนี่ยก็เป็นไฮโซ bad boy เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ที่เพิ่มเข้าไปในนั้นเนี่ยก็คือเขาเป็นคนถ้าเกิดใครที่ดูเนี่ยจะรู้ว่าสิ่งที่เขาเป็นคือเหมือนเขาเรียกว่าถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนวิธีการแสดงออกมันก็
อืม อืม
บางทีสิ่งที่เขาแสดงออกมาแสดงออกอีกแบบหนึ่งโดยที่เขาไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ส่วนผมลูกคนกลางก็จะเป็น แตกต่างกันไปเลยนะครับก็จะเป็นคนที่รักธรรมชาติแล้วก็รักผู้คนในซอยทองหล่อที่
อืม
อยู่ในชนบทอะไรเงี้ยครับอยากทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นอยากทำให้ย่านทองหล่อมีแต่ต้นไม้สีเขียวอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม ครับผมของผมเนี่ยก็จะเป็นแบบไฮโซ
ครับ
virgin ต้องการแบบตามหาความรักอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบรักใครไม่เป็นก็แบบทุ่มเงินไปบ้านรวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายแบบพี่ใบตองก็เข้ามาสอนว่าเอ้ยความรักมันต้องให้ใจนะเว้ยไม่ใช่ให้เงินอะไรอย่างงี้ครับผม
อืมใช่
ประมาณนี้ประมาณนี้
ถามพี่เมาก็ได้เขาผ่านมาเยอะแล้ว
เรื่องให้เงิน
<laughs>
เหมือนเรื่องนี้ก็จะสอดแทรกแง่คิดเรื่องความรักไปด้วย
ใช่ใช่ก็
ครับผม
สอดแทรกเข้าไปหลายๆอย่าง
ใช่
สนุกสนานมากครับเฮฮาตั้งแต่ตอนแรกเลยแล้วก็ตอนต่อๆไปก็มีแต่ความเฮฮาครับสาระก็มีครับมีเยอะครับ
ใช่ คือจริงๆอ่ะมันแฝงอยู่ครับเป็นข้างในคือมันเป็นต้องบอกว่าเป็น
ใช่
romantic comedy เนอะก็จะ
ใช่ใช่
ใช่
มีความแบบ บางทีที่เราเห็นว่าสนุกสนุกขำๆกันเนี่ยบางทีมันจะเป็นมุมมองของชีวิตอีกแบบหนึ่งที่
อืม
เขาเรียกว่ามันสะท้อนสังคมสะท้อนชีวิตของเราบางทีอาจจะเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตเราที่เคยเกิดขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ครับผมสาระไปหมดแล้วเอาไร้สาระบ้างไหมครับ
อ่ะเริ่ม
อ่า
ฉายให้แฟนๆดูเมื่อไหร่
ครับผม
ครับก็ฉายวันที่ 16 กรกฎาคมวันอาทิตย์นี้เป็นตอนแรกครับผม5โมงเย็นนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใครดูไม่ทันเนี่ยก็จะมี Line TV ย้อนหลัง1ทุ่ม
ครับ 1 ทุ่มได้ครับ
ครับผม
ครับผม
ใช่ ก็ยังไงฝากด้วยแล้วกันครับกับซีรีส์แพ้ทางครับผม